สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาความมหัศจรรย์นะคะ ที่สี่กอนะคะ หลังจากฝนตกนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาดูนะคะ ปรากฏการณ์ค่ะ สี่กอเราก็มีนะคะ เมฆหมอกนะคะ หลังจากฝนตกนะคะ เมฆขึ้นนะคะ ในภูเขาเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นภูประพางแล้วก็ภูเหล็กไฟนะคะ ก็จะเป็นภูกระโล้นนะคะ หลังจากฝนตกนะคะ หินนะคะก็จะทะลุขึ้นมานะคะ เพื่อจะได้อ่าหมอกนะคะขึ้นมาในในเขาในภูเขานะคะ เอฟ ซี ค่ะย่าก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ ไปดูกันนะคะ พี่น้องพี่น้องนาย่านะคะหญ้าเต็มหมดเลยนะคะ หน้าวาน เดี๋ยวจะให้ลูกเอาปุ๋ยมาใส่อีกนะมันคือเหลือง มันเหมือนจะเหลืองเนาะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวย่าจะให้พ่อซีปุ๋ยมาหว่านอีกหญ้าเต็มเลยพี่น้อง หลังจากฝนตก นู่นยายยายแตงโมนะคะ นาน้องหน่อยนะคะ ที่เป็นเป็นแม่บ้านของบ้านลุงป้านะคะ ที่กกอก ที่ช่วยดูเจ้านิกนะคะ แล้วก็เจ้ามะเขือกำมงคลนะคะ ก็จะเป็นน้องหน่อย แล้วก็จะช่วยเวลาที่ลุงป้าจัดงานนะคะ น้องหน่อยก็กับแฟนเขานะคะ ก็จะพากันไปช่วย ที่จำปาดงนะคะ ช่วยลุงช่วยป้าเนาะนะคะ ก็นู่นแหละนาเพื่อนค่อยไปบ่ฮอดนะคะ ไปไม่ถึงค่ะพี่น้อง ถึงแต่นาแอดอ้อนะคะเพราะนาแอดอ้อมันอยู่ติดถนนนะคะนาแอดหน่อยเข้าไปอยู่ในข้างใน ย่าก็เลยไปไม่ถึง ค่ะคันสิไปฮอดเพราะเขาสิเลิกงานแล้วพี่น้อง ย่าก็เลยถ่าย นี่แหละนะคะ ทุ่งนา แห่งบ้าน สี่กอ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมอกนะคะ เอฟ ซี ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมอกนะคะเขาล้อมรอบนะคะ กกอกอยู่ในหุบเขา นะคะก็จะเป็นเขาล้อมรอบนะคะใน หมู่บ้านสี่กอนะคะมีตำนานเรื่องเล่าในบ้าน หุบเขาแห่งนี้นะคะ ค่ะก็ถนนลาดยางนะคะเป็นถนนนะคะชื่อนะคะ เปรมพัฒนานะคะ คือตอนนั้นก็พลเอกเปรมเนาะเป็นนายกนะคะก็เพิ่น ก็มาทำนะคะขึ้นมา ถนนขึ้นมานะคะหมู่บ้านพื้นที่สีแดงนะคะ ก็คงจะรู้เนาะพี่น้องนะคะประวัติกกอกก็คือเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ ค่ะก็ แต่ตอนนี้ก็ ยิ้มกันทั่วหน้าแล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะเมื่อก่อนค่ะเมื่อก่อนประวัติ ประวัติที่สีกอนะคะ ก็ประวัติที่สีกอนะคะที่ยายอุ่นเล่าว่า มาจากไหนนะคะก็นั่นแหละ ปู่ย่าตายายก็อยู่ที่เมืองวังอ่างคำจากสปปลาว อพยพมาอยู่ที่ คำสะอีหนองสูงนะคะก็เลยมาเรื่อยๆนะคะ บ้านกกอกก็จะมาทาง ทางอ่าทางจังหวัดนครพนมนะคะผู้ไทยมาจากเรนูนครนะคะเรนูนคร ค่ะก็จะมาอพยพขึ้นมาอยู่ในหุบเขาตรงนี้นะคะ เนาะนะคะก็มีประวัตินะคะก็มีพระองค์หนึ่งนะคะคือหลวงปู่ลิ้นนะคะขึ้นมาอยู่ที่ เดินธุดงค์มามาอยู่ถ้ำภูผาแอก ฝั่งทางนี้นะคะ อยู่มาอยู่มานะคะ ก็ จะมี นะคะเรื่องราวนะคะ ที่ไม่คาดคิดเนาะนะคะ บ้านแตกสลายขาดนะ เอฟ ซี นะคะจนกว่า มีนายกนะคะ ท่านมา พัฒนานะคะพื้นที่ ตรงนี้นะคะให้เป็น ให้เป็น หมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียง ความดีงามก็เข้ามานะคะถนนเปรมพัฒนาก็ขึ้น เข้ามานะคะ เข้ามา แล้วก็ เลยมีหมู่บ้านกกอกนะคะตรงนี้ แล้วก็เล่าขานกันมา แล้วก็ไม่นึกไม่ฝันว่ากกอกนะคะ จะ ดัง ในเรื่องที่ทุกคนไม่อยากให้เป็น ทุกคนไม่อยากให้ ไม่อยากให้เกิดเนาะแต่มันก็เกิดขึ้น นะคะ แล้วก็เลยเรื่องราวตอนนี้ก็คือยังไม่ ไม่ไม่ได้ข้อสรุปนะคะ แต่ คำหนึ่งที่ย่ากล้าพูด คือลุงไม่ผิดค่ะ ค่ะ ไม่แปลกเลยที่เมื่อก่อนลุงจะเคยมาดำนาย่าอยู่ตรงนี้ นะคะหยอดนี่จ้างแต่ลุงช่างนะคะ มาหยอดนาน มาหยอดข้าวก็ลุงช่างมาหยอดให้ โลกก้านะคะ ปีที่โลกก้าก็ลุงช่างมาลกมาอะไรเอาแรงกัน นะคะ ช่วยเหลือกันเอาแรงกัน ดำหน้าคอยไปดำหน้าเจ้านะคะ ก็ไม่แปลกเลยเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบนี้ ทำมาหากินกันมานะคะ ตอนนี้ก็ลุงก็ ถือว่าลุงก็ มืดก็ยังมีสว่างนะคะ ลุงก็ยังมีสว่างเพราะความดีของลุง นะคะ ยังมีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทั่วโลกนะคะ ยังรักยัง สงสารลุงป้านะคะ ช่วยเหลือลุงป้า ช่วยสั่งผลิตภัณฑ์ มนโอมโฮมซับนะคะ หรือว่า สั่งนะคะ อย่างก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะได้กินตลอดนะคะ แล้วก็ ยังไม่ทอดทิ้งลุงป้าเนาะยังอยู่กับลุงป้ามา โดยตลอดก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ ยังรักนะคะ ลุงช่างป้าสวนผักนะคะ ก็ขอหวังว่านะคะ ก็คงจะ รักกันตลอดไปนะคะ อย่าปะอย่าถิ่ม กันเด้อพี่น้อง นะคะ เมตตาสงสาร ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝาก กดไลค์ เป็นกำลังใจ ให้ย่าอาชิกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ